รู้ไหมครับว่าก่อนที่ผมจะมาอ้วนเนี่ยผมดูช่องอาหารมาเยอะมากนะผมก็กินตามเขาเขาพากินอะไรได้อร่อยผมก็กินตามเขาอ่ะกินจนอ้วนอ่ะทุกวันนี้เห็นนะน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักเครียดแล้วกลายเป็นโรคอ้วนแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงเย็นละผมก็ยังไม่ไปกินข้าวนะครับคือผมจะมาเรียกน้ำย่อยโดยการดูคนอื่นกินข้าวคือแบบคือเหมือนเป็นโรคจิตแล้วตอนเนี้ย ผมก็จะพาทุกคนมาดูเป็นเพื่อนด้วย <laughs> เผื่อหิวข้าวตามกับผมนะถ้าผมทนไม่ได้ผมก็จะลงไปกินข้าวข้างล่างเลยนะฮะ ไปดูกันดีกว่า อ่ะสำหรับคลิปแรกนี่ผมจะเลือกเป็นนี้แล้วกันนะครับโอ้โหเพิ่งลงไป13ชั่วโมงอ่ะดูกัน อ่ะเริ่มมาก็กินเลยเหรอไม่พูดเหรอ นี่แตงนะครับน่าจะเป็นน้ำจิ้ม ดูตอนกินกุ้งนี่ เต็มปากเต็มคำ ไอ้เหี้ยเริ่มหิวข้าวจริงๆละอันนี้จะเป็นหมึกซีฟู้ดนะ มีการเต้นหน่อยนะฮะคือการกินเนี่ยมันจะหลั่งสาร ความสุขออกมานะครับมันก็เป็นเรื่องปกติในการที่ก่อนจะกินมันจะมีความสุข นะ แค่กินเข้าไปก็มีความสุขแล้ว โอ้โหซีฟู้ดกับหมึก อ้าว my god เห็นแล้วหิวข้าวเลยว่ะอยากไปลงไปซื้อหมึกย่างข้างล่างเลย อ๋อหิวข้าว ได้รสชาติซีฟู้ดเลย โอ้โหทำไมกูต้องมาทรมานตัวเองขนาดนี้ด้วยวะ โอ้ต้องมีแตงด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความกรอบนั่นเองเสียงมันจะดูน่ากิน เออว่ะ โอเคพอก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยกินหน้าอร่อยเกินไปละ ผมชอบกินไก่ดูไก่ด้วยอ่ะโอ้น้ำจิ้มแบบเผ็ดๆด้วย มาเป็นหนังเลย โอ้หิวข้าวเลยไอ้เหี้ยกูยิ่งชอบไก่อ่ะโอ้โหไก่อะไรเนี่ยอบไก่เหรอไก่อบ ดูตอนกินนี่มีน้ำจิ้มอะไรบ้างมีน้ำจิ้มไก่เฮ้ยคนไทยเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้น้ำจิ้มไก่คนไทยปะน้ำจิ้มไก่อย่างดีอันนี้คนไทยวะเนี่ย โอ้โหโคตรน่ากินเลยยัดแม่ อันนี้น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มมะเขือเทศเหรอ โอ้ว้าว โอ้โหคนนี้ทำน่ากินมากเลย โคตรน่าดูคนนี้โคตรน่าดูเลยกูดูไข่โคตรสวย โอ้โหทำคนนี้โคตรทำโคตรน่ากินเลยดูดิ คนญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย เกาหลีฮะเนี่ยเกาหลีรู้จักภาษาตรงอันนี้แหละ YouTube เขา โคตรน่ากินเลย นี่ตั้งแต่ดูมาคนนี้น่ากินสุดละ เขากินอร่อยด้วย เนี่ยดู โอ้ โอ้คนนี้แบบบอกเลยว่าโคตรยั่วผมเลยโคตรหิวเลยลงไปกูสั่งมาแดกแม่งเลยเด็ด โอ้โหดูมีสาหร่ายด้วย นี่คนนี้น่าติดตามว่ะ ภาพสวยดูแบบ ดูสวยเดีย ติดตามแล้วคนนี้ รสชาติเป็นไงวะ เผ็ดปะ โหดูดิไอความร้อนโอ้คนนี้แบบสุดยอดเลย โอ้โหโคตรยั่วเลย โอ้อยากเห็นเขากินอันเนี้ยอยากเห็นเขากินไอ้แกงอ่ะ โอ้โหเขากินผักเขาไปแล้ว เฮ้ยอยากกินไข่แบบนี้เหรอ โอ้โห โอ้โห กินโคตรน่าอร่อย ดูปากนั่นดิ ปากมีความสุขมากเลย ปากเหมือนวิซานเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ my god ทำไมขนาดนี้เฮ้ยขอเทโค้กขอเทโค้ก บอกเลยว่ากูติดลิขสิทธิ์ช่องเขาแน่เลยโคตรน่ากินลองดูคลิปของเขาต่อไปอันนี้คลิปเขาใช่ปะช่องอะไรเนี่ยเข้ามาดูในช่องเขาฮะ ดูอันนี้ โอ้โหคนนี้แบบกล้องสวยจังวะ จัดไฟเป็นวะเนี่ยหรือไง ปกติกล้องบางทีก็ไม่ ต้องสวยก็ได้มันอยู่ที่การจัดไฟอะ โอ้โหดูโคตรน่ากินเลย เดี๋ยวขยายดิ เมื่อเขากินเนี่ย โอ้โหสีสวยมาก ชีสเยิ้มๆ คำอีกดิ ใจเออเขากินอันนี้ละไส้อั่วใช่ปะ เขากินงี้ทุกวันเลยวะ แล้วลองดูอีกโอ้โหดูดิคือเขาลงคลิปแบบ โอ้เขาลงคลิปถี่มากเลย คือกินอย่างนี้ทุกวันแน่เลยอย่างเงี้ย ดูก่อนดูดิเขากินโอ้โหไก่บักเอฟเลยอะดูดิ โอ้ my god โอ้โห กินหมดปะเนี่ย โอ้ดูก่อน
잘 먹겠습니다.
อุ้ยได้ยินเสียงแล้วว่ะ
왜 이렇게
ปกติดูเขาไม่พูดเลย โอ้โหไก่อะไรวะเนี่ย ไก่งวงเหรอ โอ้โหน้ำพริกซอสเกาหลีอันเนี้ยนี่หว่า ซอสเผ็ดอ่ะ ดูเขากินได้เลย โอ้ my god มีอะไรอีกโอ้ไก่เอ้ยอันนี้อยากดูนี่ อะไรวะเนี่ยทำไมของกินเกาหลีมันดูน่าอร่อยอย่างวะ ดูแค่นี้แหละเพราะว่าเขาตัดให้ปั๊บขอดูอีกขอดูมีอะไรอีกน่ากินน่ากินบ้าง เส้นโอ้โหยัดเต็มปากเต็มคำวันเนี้ย โอ้ my god โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหเขากินเยอะมากเลยนักแข่งกินวะเนี่ย อ่ะโอเคพอก่อนนะครับถ้าทำคลิปกินของผมเนี่ยเราค่อยเอาไว้วันหลังแล้วกันดูคนอื่นกินไปก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนกินข้าวก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครหิวข้าวก็ไปกินซะนะครับอย่าอดเลยนะมันทรมานไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ